สวัสดีครับผมพบกับผมอาจารย์อาร์ตผ้ามวลอย่างเช่นเคยนะครับผมพี่น้อง มาครับผมมาต่ออันกันที่ อี พี ที่สองเลยกับลายศรีโคตรบูรณ์นะครับผม มาครับผม อี พี แรกเข้านี่เข้าจะถึงตรงนี้แม่นบ่ครับผม อ่าเดี๋ยวลืมบอกไปตั้งสายครับผม A minor ครับผมมีลามีเนาะอ่า ตรงบ่ตรงก็ลองค้ำหาเบิ่งนะครับผมค้ำหาเสียงเบิ่ง มาครับ อี พี แรกเข้าจะถึงตรงนี้ครับผม อ่าโดมีแตวซอนมีแตวโดมีแตวซอนมีแตวโดมีแตวเลโดดน เลโดดนนี่เฮ็ดจั่งใดเลโด ดนนี่สิดีดล่าแล้วก็ค่อยๆตบโดลงมา อ่าดีดดีดสายเป่าสายสองก่อนนี่สายสองนี่ อ่าโดแล้วกดมาตรงโน้ตโด เลโดดน อ่ากดลงมาเร็วๆเลยนะครับผม มานี่ อันนี้มานี่ไปต่อครับผมเลมีเลโดดน เหมือนเดิม โดมีเลวโดมีแตวเลโดดน เลมีเลโดดน อ่ามาอยู่ไปต่อเลมีเลโดเล อ่า เลมีเลโดเล แล้วก็ไปต่อครับผม เลโดทีโดเลโดเล อ่าเลโดทีโดเลโดเล แล้วก็ต่อกันติดๆเลย มีเลซอนมีเลโดทีลา มีดีดลงนะครับผมมีดีดลงมีเลมีเลซอนมีแล้วก็เลตบ มีเลซอนมี มีเลซอนมีเลโดทีลาตบบ่ต้องดีดครับผมตบจังไดตบคือ ให้จังหวะนี่ตบตบให้มันดังซื่อๆครับผมเราบ่ต้องดีด มีเลซอนมี เห็นบ่เห็นบ่ครับผมมีเลซอนมี แล้วก็ตบลงเป็นตัวเล มีเลซอนมีเลโดทีลาแล้วเราจังมาดีดโดโดทีลานะครับผมโดทีลา โดดีดลงที่ดีดขึ้นลาดีดลงโดทีลา อ่า มีเลซอนมีเลโดทีลา แล้วก็ไปต่อครับผม มีเลโดทีลา มีเลโดทีลาอันนี้เล่นสองครั้งครับผมมีเลโดทีลา มีเลโดทีลา อันนี้ก็เลตบเหมือนกันนะครับผมเหมือนกันเลย ต่อไป หลังจากที่เรามาจากมาจากตรงนี้แล้ว เราก็ไปต่อ เลที เลทีลาทีเลโดทีลา เลทีลาทีเลโดทีลาซอนลาซอนลาเลโดทีลา ซอนลานี่ เฮาสิตบนะครับผมเหมือนเหมือนกับเล่นลำเพลินเลย เห็นบ่ครับผมดีดสายสองก่อนแล้วจังมาตบ นี่ตบโน้ต สายสามช่องสาม ก็เหมือนกันกับตรงนี้เลย เลทีเลทีลาทีเลโดทีลาซอนลาซอนลา ซอนลาซอนลาเห็นบ่ครับผม มันสิเล่นมาจังซี่เล่นตามผมเลยนะครับผม เลทีลาทีเลโดทีลาซอนลาซอนลาเลโดทีลาซอนลาซอนลาเลโดทีลา อ่าอีกรอบครับผม เลทีลาทีเลโดทีลาซอนลาซอนลาเลโดทีลาซอนลาซอนลาเลโดทีลา อ่าวันนี้ก็ไปต่อครับผม โดลาโดเรมี จังไดบัดนี้โดลาโดเรมีแล้วดีดโดตบเลครับผมโดลาโด เหมือนเล่นลำเพลินเลย เห็นบ่ครับผม อ่าโดลาโดเรมีซอนมี โดลาโดเรมี อ่าเดี๋ยวผมทวนก่อนเดี๋ยวผมทวนก่อนผมก็หลงคือกันนะครับผม เล่นซ่ามันหลง <laughs> อ่าโดเรโดเรมีซอนมีโดลาโดเรมีซอนมีลามีซอนโดเรมีซอนมี โดลาโดเรมีซอนมีลามีซอนโดเรมีซอนมี โดนี่ตบอันโดนี่ดีดโดตบมาเลย โดลาโด โดลาโด โดลาโดมีซอนมี โดลาโดมีซอนมีลามีซอนโดเรมีซอนมี แล้วก็วรรคต่อไป อ่าวรรคต่อไปนะครับผม โดลาโดเรมีซอนมีลามีซอน มีเรมีซอนลา โดลาโดเรมีซอนมีลามีซอนมีเรมีซอนลาลากอปิกครับผมเลตบ อ่า มันนี่ก็พอถึงตรงนี้เราก็เล่นเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย อ่าอันนี้แล้วแต่คนสิใส่สำเนียงไปแต่ Ep หนึ่งนี่ผมเล่นบ่ใส่สำเนียงนะครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมครับผมอ่าไปพร้อมกัน โดเรโดลาโดซอนมีลาโดลาซอนมีลาโดซอนโดลาซอนมีเรมีโดมีแตวซอนมีแตวโดมีแตวซอนมีแตวโดมีแตวเรโดดน ก็ถึงตรงนี้เหมือนเก่า บัดนี้บาดสิจบเฮ็ดจั่งใดบัดครับบัดนี้ บาดสิจบก็เล่นมาถึงตรงนี้คือเก่าโดมีแตวซอนมีแตวโดมีแตวซอนมีแตวโดมีแตวเรโดลา อ่าบาดสิจบนี่เฮาเฮาสิบ่ลงเรโดดนเด้เฮาสิลงเรโดลาบัดนี้ครับผม เรโดลาแล้วจั่งใดต่อเรโดลาเรมีเรซอนเรมี นี่คือตอนจบเรมีเรซอนเรมีโด เรมีเรซอนเรมีลาโดเรมีซอน ซอนซอนเร อ่าประมาณนี้เรมีเรซอนเรมีลาโดเรมีซอนเรมีเรโดเรมีซอนลา แล้วก็จบด้วยลานะครับผม ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ อ่าคันผู้ใดบ่เข้าใจตรงใดก็สามารถ อ่าทักบอกมาได้หรือว่า คอมเมนต์มาได้นะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับผม หากผู้ใดบ่ทันก็รีเบิ่งได้นะครับผมอ่ามัน บ่ได้ยากนะครับผมอ่าลายนี่ ทุกคนสามารถเล่นได้มือใหม่เล่นได้นะครับผมคันว่ามีความพยายามอ่าเฮาเล่นได้อยู่แล้วครับผม อ่าตั้งใจเอานะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมคันผิดพลาดประการใดก็ผมกราบขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์หลายๆนำนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปสอนพิณแบบนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้ครับผมขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม